ตั้งเป็นขนาด ตัวคักตัวแน่แต่หมอลำคณะนี่แม่
อย่างนี้
บ่เว้าเด้อบ่เว้าเด้อกับหัวหน้าบ่มีเวลาบอกปานนั้นเด้อ
เอาเดี๋ยวใจเย็นก่อนแม่ ใจเย็น อีหยัง
เอา ลูกดีดบ่นี่แม่
ผมกับข้างนี่มันสิจำบ่ได้ปานนั้นจี
ลูกดีด
ครับผมนี่แหละแม่ครับ
หลายปีนี่ยังรอคือเก่าอยู่เนาะ
ขอบคุณครับแม่
แม่เว้าเล่น
บอกอีหลีรอด
โอ้ยสมาเถ่าแห้งแต่ลูกปีนี้
เจ้าเว้าเล่นสิแม่
เว้าอีหลี
โอ้ย
คณะอื่นเขาเปลี่ยนเบิดแล้วโคตรโศกกันนะ เขาเปลี่ยนแล้ว
โอ้ยอยากเปลี่ยนอยู่อันลูกเรียนเพิ่นจบ
มันใหญ่คักใหญ่แน่แถมหมอลำคณะนี้ก็ได้
เอากะใหญ่ตัว
ปาดหมอลำหลายมิติอีหลีเนาะนี่เนาะ
เออจักมิติครับเพิ่นปกติสามมิติสี่มิติ
แต่ฟังมาหันสามมิติพุ่น
สามมิติแบบไหน
เขาตีเรื่องเครื่องเสียงพร้อม
มองไหนอีกวะเนี่ย
ปาดเครื่องเสียงปีนี้มาจวดเดี๋ยวพะนะ
เพิ่นว่า
บางนึงว่าบ่จวดปีกายจวดก็นี่เปิดขึ้นจวดจวดจวดว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบาย
บางนึงว่าเฮ้ยปีกายบ่จวด ปีนี้จวด เสียงกันไปเถียงมาบ่ปีนี้บ่จวดปีกายจวด ตกลงเขาเจ้ามักจวดหรือบ่จวดเครื่องเสียง
มักจวดมักจวด
ตี
เออ
ผู้ย่องก็มีผู้ตีก็มี
ก็ต้องมีติมั่งชมมั่งธรรมดาเพิ่นย่องมั่งไหนครับ
ผู้เฒ่าก็ที่แม่นเป็นเบาหวานขึ้นผู้ใดผู้นี้
สิวะ
สิส่วนกับเมียบ้าน
เอาไปยัง
แล้วมายืนซองบางหางเคียงปาดอ่อนซ่อนหางเคียงขนาดนี้ไปหามาแต่ไสกระดอกกระเดียแท้หางเคียงผู้ยิ่งมีแต่ผู้ค่อยใหญ่ๆพะนะ
เจ้าได้ยินกับหูนี่บ่แม่
เออคอยว่าแม่อยู่นี่เบาหวานขึ้นบ่สำหรับผู้บอกไปทั่วที่ คอยก็ง่วงจะไม่ย่องจะไม่ตีเนาะ
เออเนาะ
บ้านนี้คนกับพระเว้ากันในบ้าน ยืนเว้ากัน
คนกับพระจังไหน
เอาผู้หนึงที่แม่นผู้ใหญ่บ้านน่ะเป็นคนแม่
หลวงพ่อหลวงพ่อผู้ใหญ่
เออเจ้าภาพล่ะ
เออเออ
ย่างเข้ามานี่ผู้ใหญ่บ้าน
เออระวังไหน
มาเห็นหลังที่ปาดหมอลำขนาดนี้มาลดหลายใช่ปะ
มันหลายมันหลาย
อันหลวงพ่อผู้จ้างว่ารถบ่หลายเด้ รถน้อยเดียวนึงค่าน้ำมันก็บ่ได้พะนะ ผู้ใหญ่บ้านว่าอุ้ยรถหลาย
เออ
มันสิได้ค่าน้ำมันบ่แนวนี่วะ
เนี่ย
ตกลงเขาเจ้ามักรถหลายหรือรถบ่หลายเจ้าภาพ
มักรถหลาย
อ้
เออมักรถหลาย
ยากน้ำลูกนี่บอกแม่ถ่าตั้งแต่เที่ยงพุ่นแม่ครับ
เออ
ถ่าลูกอยู่ข้างเคียงปั้นนั่นล่ะลูกที่ออกไปฮับหรอกพะนะ
โอ้เจ้าทาเขาอยู่หันจิล่ะ
บักโก้แม่
โก้ธวัชชัย
เออ
มาเดินสัมพันธ์นี่
โอ้ย
โอ้
ยืนถ่าตั้งแต่เที่ยงพุ่นน่ะ
จะบ่บอกเขาโทษปูสาดบอกเขาสิ
โทษปูสาดบอกปูสาดให้แม่หน่อยเด้อพะนะ
เขาปูให้บ่ล่ะถามเขาดู
ฮัลโหล
โอ้ยบอกว่าสิคิดพอมาโทษสอบ
เอาอย่าว่าบ่ม่วนกับแม่เลยแม่เด้อลูก
เอาธรรมดาเขาฮ้อนเนาะอารมณ์มันเสีย
ในประเทศไทยแม่ฟังผู้เดียวในว่าบ่ม่วนนั่นน่ะ
ผู้ใด
ลุงยุทธ
ยึดหอเอมอนกูจักเบิด
เอิ้นไผละนั่นน่ะ โอ้ เอาโลด
ผมครับ อุ้ย พ่อเลยสิโต พ่อยังแขนสั่นเยอะขอบคุณนะครับหมอจอย
ไว้ เดี๋ยวเด้อลูกโตเด้อ ยืนล่อสายแม่เสียนงบ่วิชิตชัย โอ้ย ศิลปินอีสาน เอาบักโคศกก็ได้พวงไงแต่กูได้บนหลุมหดหัว
เจ้าของหัวใหญ่บ่ว่า
บาดบาดบาด
บาดบาดพี่บาดบาดบาดหัวอีหมิวเห็นไหม มันไปไหน
ขอบคุณเด้อลูกน้องเด้อ น้องวิชิตชัย
เสียนงเรียก
ศิลปินอีสานจากพัทยารถแห่สองคันโมเมนต์บ่
สองคัน 10 ล้อคันหนึ่ง 6 ล้อคันหนึ่ง
ก็เอาเครียดให้แม่เรื่องไหนลูก แม่บ่ไปงานศพพี่น้องลูก เออ แม่บ่ไปงานเดียวนึงดอก เดี๋ยวแม่สิทาไปงานศพพ่อศพพร้อมกันเนาะเฮาเนาะ แม่โอนให้แล้วได้เงินนั่นน่ะ โอนแล้ว คันบ่เสียให้บ่โคศกตายต่อหน้าไฟโลด
โอ้ย โอนแล้วมันบ่เข้าอะ มันจำเลขบ่ถือกี่บัญชีหั่น
มันบ่เข้าติลูก
เออ เฮ็ดจังได๋สิเข้า
ฮู้จักแล้วมันบ่เข้าอ่ะนะ
เฮ็ดไหนแม่
เงินแม่บ่มีเงินในบัญชี เออ แม่สิมาเข้า ว่าสิมาเข้าหน้าประตู ย่านมีปัญหากับซุมขายบัตรนั่นน่ะ
พกปืนมาติ
บ่
เป็นหยัง
กูบ่มีเงินซื้อ ปูสาดไปใส่แล้วลูกให้แม่นั่นน่ะ โอ้ย อยู่ข้างวัด เอา คือเว้นระยะห่างคักแท้ลูก
เอา ตามนโยบายของ
คันสิห่างปานนี้มึงบอกกูถ่ายกรุงเทพฯ พุ่นน่ะ อยู่ไสก่อ วัดอยู่ไสวัด
วัดตาเลียงหม่องเจ้าป่า
มึง
ทางกำแพง
พูดแล้ว
อิหยัง
คิดบ่ดีบ่ร้ายกับแม่ได้นี่แม่นบ่
มาสิว่า
งวดก่อนคิดบ่ดีบ่ร้ายกับแม่จนแม่ขุมตาเขียวเบิด อิหยังก่อ เฮาเข้ากันบ่ได้ เอากระทมน้ำลายใส่ติล่ะลูก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวแม่ไปรออยู่ศาสตร์นะลูกเด้อ จ้า จ้า
เออ เดี๋ยวค่อยพาไป เอาขามชาติก็ได้
แม่มึงเอ้ย กูมาเอาลอตเตอรี่เก่ากูถิ่มก็ได้ไหม ขายบ่ทันเบิดก็เอาไปขายใหม่อีกตัว บ้า มันก็ขาดทุนตายไปเลยเว้ย ตั้งแต่บางงอกกันยังไม่หน่วยเนาหน่วยบ่เนาเขาก็ยังแกมกันไปอยู่ ลอตเตอรี่ก็มีใหม่แน่เก่าแน่ตัว กูก็ลำบากย้อนมึง คันกูเอากับลุงพลกูได้เดินแบบแล้ว กูลำบากมาขายลอตเตอรี่อยู่นำมึงทั้งทีดอก
ได้ซ้ำนี่มันดีแล้ว
มึงอย่าพาเขามาใกล้กูบ่ผีทำงาน
เอามาหยัง
เอาบ่ได้ยินทางรัฐบาลเขาว่าอยู่
ว่าหยัง
เว้นระยะห่าง ระยะห่าง เข้าใจนะแหม
ห่างก็ห่างโพด บาดกลางคืนคือบ่ให้ห่างเนาะ
ห้ามมันไดก็ฟังอยู่ได้ล่ะ ห้ามบ่ยกสามนิ้วกูก็บ่ยกได้ล่ะ เอาเงินก่อนนะ
เออ โทษ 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 เจ๊นง โอ้ เสียนง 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 ว่ามันเจ๊นงเฮ็ดนี่
ค่ะขอบคุณขอบคุณศิลปินอีสานเด้อ
เสียนงศิลปินอีสานพัทยา
อาจจะเลื่อนลุงเยี่ยงจะเลื่อนลุงเยี่ยง
เดี๋ยวเจอกันพัทยา
โอ้ยมองหากิน
ขันยามกลางคืนแล้วบ่ให้ห่าง
เอามึงจะไปห้างน้ำมาขึ้นแมงอยู่ตั้งไหน
ว่าสั้นว่าสั้น
เป็นระยะห่างกลางขึ้นแบบไหนจักเดือนแล้วตั้งแต่เขาบอกนี่นะ6 เดือนแล้ว
เออแมนแมน
ห่างแล้วอื่นกูก็ฟังอยู่
เออ
แล้วจะห้ามกันขอยังชีน่ะ
เอา
6 เดือนพุ่นไว้กูก็ล่องแดงตายก็แล้ว
เออ เอาไปทัว
คนน่ะ
แม่ง
หนังมึงเอามาหนังกระเป๋าไปเก็บบอดมาหนังมัน
เอาสิไปขายประกัน
นั่น
มีคนมาชวนไปขายประกัน
เอาที่ไปขายประกันไหมก็ผู้ใหญ่กูมาเงินแต่มาชวนไปขายประกันมันเหรอ
เอายายหน่อยซาทำ
ฮะ ใครก่อน
ยายหน่อยซาทำ
อันได้น้อยถ้าทำก็บ่มีตาที่เดินนี่ก็ได้
แม่นหยัง
มาชวนไปมาชวนมึงไปขายประกันมันนี่นะกูมาเงินแท้
โอ้ย
มึงท่านเด็กเจ้าของเราไปท่านเด็กเจ้าของเราไป เป็นสับเปลือนะมันดีแล้วบางแถวก็ล้นแล้วมึงท่านเด็กเจ้าของเราไป
โอ้ประกันแล้วประกันแล้ว
ประกันแล้ว
เออ
เนี่ยคือนั้นได้เงินใช่จ้ะ
เอาคนประตายนี่สิได้เนาะ กับคนตายซะคนมันได้สิได้ตัวเนาะ
ท่านไปได้เงิน
จ่ายปุ๊บตายปุ๊บจ่ายปั๊บรู้จักบ่
แน่บัดนี้มันจ่ายก่อนคนมึงก็บอกประกันไม่แน่สัน
ไม่ยังสั่น
โค้ยมึง ประกันไม่แน่
โอ้
อ้ามคุณโอ้ยใส่ชุดป่านหมอลำก่อนสิ่งประกอบเงี้ย
โอ้อันหมอลำก่อนโอ้จบไปสร้างรู้จักเนี่ยสุดหมอลำก่อนนี่ดีเหรอหมอลำก่อนตายไหมเท่า
อ่ะ
หมอลำก่อนตาย
หมอลำก่อนตายไม่เอาชุดเขามาใส่
ก็เป็นสับปะเลอเนาะเขาบ่เผาน้ำมันนี่ด้วยล่ะ
โอ้ยขันหมอลำมูตายมึงสิบ่ชุดเพชรเขามาใส่บ่เนาะประกอบมึงเนาะ
เอาเขาบ่เผาน้ำคนก็เลยเสียดาย
โอ้ยมึงก็ช้างบ่ยานบ่หนังตักงอยบ่ขี้เกียจตักงอยนะลูก
เอาสิไปย่านหยังใส่อยู่นี่มีแต่ของผีตัวนี้แม่แต่เจ้าแนงหลายก็ข่อยตัวนี้
หลายแม่งใช่แล้วของกูแม่
อ้าวอันสินมีนี่ของแม่เขียนกระตาหมากไม่ใช่สวยเสียลงไม่นี่ของแม่แจ้ง เอาปานไหน
มึงว่ากูหลายก็มึง
เออ
มึงคิดดีไป
คิดดียัง
มึงคิดดีไป
ไม่ยัง
อันหีมึงฉี่ก็ชั่วมือนี่ก็ของเก่าคนตายนั่นละ
โอ้ยเอาว่ากูไม่ได้สดๆมาสิไหม
หัวกูตายแล้วสาม มึงจะมาว่ามึงได้สดเฉยอยู่ที่
โอ้ย
ใช่ล่ะเราเอารถออกมา
เอารถออก
เออ
เอามอเตอร์ไซค์
มาแมงจะตูน มึงเอามาแมงที่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
นะ
มาพากูขี่มอเตอร์ไซค์หวยล้มคอหนากูแล้วกูไปแมงแล้ว
โอ้ยแต่บทอมันกันแหล่พอแห้งแล้วล่ะ
ขายหน้าขายแค้นขายไปละร้อยนึงก็ต่อว่าฉัน มันเลี้ยดำน้ำล่ำรับเป็นหมื่นล้าน20,000 ล้านมันต่อเขาเพราะความบอด อาทำนาน
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอา รถแมงอย่างมากกูบอกว่าเอาชีล้อมามึงเอามา เอามาหนังแนวนี้
เอาอันนี้ก็ซีล้อคือกัน รถหมานก็เท่า ที่ไปขายลอตเตอรี่นี่หมานขนาดนั้นนี่
มันที่ได้กันนี่
หวยที่ได้แล้วเนาะ
ไม่งั้นบอก
เออ
บ้า นิ่มดีได้ละเท่า
นิ่มดี
เออนิ่มดีว่าไดเจ้ามาจะใส่ขอทาอยู่
พอดีจะได้คนเป็นอัมพาตตายหมู่บ้าน
โคตรแม่ง รถผีหลอกกี่บาทเหงา
เอาก็รถผีหลอกแล้วเนาะ เอานั่งรถนั่งรถเอาสิไปญาติที่หยัง ได้อันขั้นหามไม่ไพ่สมัยตะกี้เขาเอาไปเห็นขั้นเบ็ดหมานจังอย่างนี้หรือเขา
ที่รถผีหลอกไปขายมัน
โอ้สบายมากนะว่า
แม่นแท้เด้อ
เออสบาย
มึงอย่าตัวแน่
หลัง
แม่กูใส่แม่กูหาจนมือเช้าบ่เห็น
แม่
เอาแม่ปิดดังปิดปากนะแม่เอ๋ย
เอาบาใครสิไปหาใส่ของกันเขาเอา
กูบอกหลายเที่ยแล้วมึงเสี่ยวไปใส่เอาไปเรื่องทิมไม่ใส่บัตร
บ่ได้ใส่คนบ่ได้โอ้ย
บ่ได้ใส่แม่งตั้งไหน
หยอง
แม่กูกับมึงสอง
หยองหยองเห็นแล้วหยอง อยู่ใต้ข้างเจ้า หาม
แม่มึงเอ้ย ผู้ใดเอามาไว้นี่เนี่ย
ลืมหน้าลืมหลัง
ไป
เดี๋ยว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  อ่ะ แว่นกันแดด
แมงบอก จะบอกว่าละวันก็ของผี
ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ย สังขารเอ้ยมีเจ้าของผีหลอกเบิดว่านี่ไหม ไปลอตเตอรี่แล้วค่ะ ชีวิตฉันมีแต่หมาพอไปแต่เดินบนใดไม่มาทำชีวิตฉัน
ร้องแม่มึงทั้งเพลงนี้แล้วร้องเพลงนี้ ร้องเพลงอื่น
ปั่นเด็กน้อยประกอบเลย ได้รักกับอายเหมือนใจได้ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษามีน้อย บักเชื่อ ว่าบักผีตกต่ำมึงไว้เมื่อพอดก็จังจังแม่ง
มวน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 
โอ้เป็นบ้าอีหลีเนาะ
เอาจะน้อย
ลอตเตอรี่แล้วค่ะ
เอาจะน้อยวนมานี่เนาะ
ลอตเตอรี่มึงวนมาของเก่าแมงตั้งไหน บ้านนี้เขาแจ้งตำรวจไว้แล้วบักฮา
โอ้ดี
ไปนากับเพิ่นลอตเตอรี่เด้อค่ะ
ใจตื่นมาตีสี่แม่เสียดายจัง
โอ้ย
เสียดายจัง
ไอ้อีปอบคือมึงก็ตกใจหมดเสียดายแม่มึงหนังมึงเป็นหนังคนหนึ่ง
คอยฝัน
เอา
ฝันอีหยังมันก็เสียดาย
ฝันดี ดีไหมไง
เอากันฝัน
ตีความฝันแน่ๆคันมันดี
แสดงว่าฝันว่าได้ท้องเข้าหัว
บ่แมน
ฝันว่าได้กำเงิน
ฝันสั้นก็ ฝันว่าได้กำค้อย
ถูกต้องค่ะ เห็นบ่ฝันว่าได้กำค่อยได้หอดเงินแปลเงินก่อน
แน่
ขอบคุณ ท่านคืนพ่อซื้อเพิ่น
โอ้ย โอ้
ถ้าแม่นั่งตายอยู่หันละ ขอบคุณค่ะ
ให้กูยุติใหญ่
ขอบคุณคุณแม่โพดีจาก อเมริกา
โอ้ปาด
จากอเมริกาพุ่นติ
แมน
โอ้ ได้เงินเมืองนอกโอ้ยขอบคุณขอบคุณได้เงินเมืองนอกนี่
โอ้ยขอบคุณมากๆครับในชีวิตก็เพิ่งมีนี่แหละ
แม่โพดีเพิ่นทำงานอยู่อเมริกาแต่เพิ่นหนังส่งมาให้
ขอบคุณค่ะ เออจะเริ่มลุงเรื่อง
ขอบคุณอีกแล้วค่ะ โอ้
เรื่องลุงเรื่องจะเริ่มลุงเรื่องมุขาคุณหามึง
มีไอ้ไปได้กันงานเบา ขอบคุณเสียโน ฟิลิปปินส์อีสานเดี๋ยวนี้กำลังจะมาเปิดที่ขอนแก่นนะครับติดตามไวๆนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณไม่เอามาเน็ตพัฒไทยลูกขอบ
เอามันฝันว่าแบบนั้นสิตีแบบไหนละเท่า
ฝันมึงฝันว่าได้โกยคำนี้อีกทีนะ
เพราะว่าจะได้โกยข้ามแล้วได้กำค่อยจะเห็นเดียวแล้ว
นี่ เว้าปันได้
ทอแขนพงนี่
เอาตีให้มันตีมัน
ห่วยพันแนวนี่ค่อยนี่ก็ที่หนึ่งเท่านั้น
หนึ่ง
มึงเฮ็ดจังซี่นะบ่นะ
เอาไอ้เฮ็ดจังสี่นะขัดกำจะซื้อเขาสิมีแห้งสิเนาะ
ขันท่านก็แสดงว่า1 2 3
1 2 3 มีบ่สิซื้อ
เออ นี่
โอ้ยนั่นแล้วหวานแล้วหวาน
ขอชม
หวาน
1 2 3
นี่มาเอานี่1 2 3
ขายจังไหน
ใบละ120
ขายจังไหนนี่
ใบเอาก็เอาเงินมาให้แม่แม่ก็เจียวลอตเตอรี่ให้มึงไง
แม่ยายผีปอบคอยถามว่าเจ้าขายใบจักบาท
นั่นละใบละ120
เอามาสิขายแพงแท้แจ้งตำรวจจับสำเด้
นี่ มึงอยากถือหรือบ่อยากถือ
ขอบคุณถ่ายอยู่นี่ก็ ขอบคุณเสียประสาทห้องเย็นอลาดินสามแยก บ้านยังวะ บ้านสนามสารคามวาปีขอบคุณนะคะ
เสียประสาทเท่ากับคนรับ
ว่ามันป่านนางงามว่ามันบัดนี้แม่
สิขายหรือว่าขาย
ขาย
เอามา
แม่บ่ได้ตัวอะไรต้มประเภทนี้แม่นี่คันไปขายตั้งไหนคันรู้ว่าแม่มาขายอยู่ว้ายหุ่นบึนแม่ก็ไปขายถูกๆดิ
เอา1 2 3 ให้มัน
เอา 1 2 3มันบอก
เอา1 2 3เอาใบเดียว
เอา เขาขายเป็นชุดด้วยลูกชุดละ5 ใบ
5 ใบเด็กจักบาท
เอา5 ใบก็600ก็120เนาะ
5 ใบ600คันถือเลยจักบาท
เอาคันตื้อก็ได้30 ล้าน
30 ล้าน
เออ
ไม่โอ๊ยข่อยว่ามั่นใจปานไหนแล้วขยันมันต้มมันตุด
มา คันท่านเท่าเอาไว้ให้ค่อย
บ่ต้มบ่ตัวบ่ต้มบ่ตัว
เดี๋ยว ขันว่าต้มผมจะมาจะใส่เอา
เอามาแต่เลยก็
มาจากเมียงเลย
เมืองเลยก็
แถววังสะพุงแม่นบอก
มีวังกระพุงแสดงแล้ว
แสดงว่าของเจ้าบ่ต้มเอามา
บ่ต้มประเภทแม่นี่บ่ต้ม
เอามา
600 600มาเงินมึง
600 โอ๊ย ข่อยคือเสียดายเงินเถอะเออบ่เอาหยังดอก
นี่ อาจารย์เอาสมัครกูรับเอง30 ล้าน
ค่อยๆรับเอา
บ่เจ้าเสียวติพะไยบ่ไปเอาซะสั่น
ค่อยๆรับ ค่อยเอา
นี่
ถือแค่ตัว
เอาถือ
นั่นละ
แม่ขึ้นมามันต่อไป
เอา
ไปเข้าไปตอนนี้ก็ได้มันจะมายืนตายแม่งมันก็มีขายเลยเหรอนะ
ไประวังนั่นแหละแถวนี้มิ
ไป เดี๋ยวฮะไปน้องแสงไปช่างนี่บ่
ไปทางนี้ละ
อันเดี๋ยวแม่ถามนะมิ่งการตำรวจบ่
เพราะว่าจะมีดันหรอกตั้งแต่เช้ายันคำสมณมีบักซองกล้องอยู่พุ่นอีกตั้งหาก
เนี่ย เอาที่ไปทั้งตอนบนเขาโอ้ย
ไปทางดอนบมกับมีคือกัน
นี่ตำรวจอีกแล้ว
เออเอาพวกเจ้าไปยังจักยานตำรวจขายลอตเตอรี่ซื่อๆ
เอา รถแม่บ่มีทะเบียน
เอาแสดงพวกเจ้าดาวออกไหม
เออ
ไปโอ๊ยกับพ่อกับตา
ไปเขาในเมียงเขาในเมียง
เออไปเขาในเมี่ยงเลย
ขอให้ถือได้อีหลาเด้อ
จ้าสาธุถือแท้ๆละ
สาธุลูกอีหลาเอ้ยบนจิตมาเถ่ามึง
สาธุแม่ถึงรางวัลที่หนึ่งในแม่30 ล้านกูสิวานเงินลงไปหนาคนญาติกันคักๆบ้างแน่วะ
ผลการออกสลากกินแบ่ง
เอามาสิไว้
รัฐบาล
เฮ้อ
ประจำงวดนี้
งวดนี้สิ
งวดนี้แหละ
โอ้
เลขที่ออก 1 2 3
นาน1 2 3ไม่หลี
ฟังอีกครั้ง
โอ้ยเอาไปโลดเนี่ยมันแล้ว6 โตไปโลด
3 2 1
เฮ้อ ถือเลขแล้วมันจะเรื่องเต็มพี่น้องค่าบัตร120คนที่เจิดลงไปนี่เบิด30 ล้านหลังจากนั้นจ้างงิ้วมาเบิ่งโกโก้ไอ้คนโง่อิจฉานอนเบิ่งแม่มันผู้เดียวบ่มีคนเตยหน้าห้านยาก <laughs> จ้างงิ้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาเนี่ยแปลกๆคนหน้าห้านก็บ่ต้องมาเตย เบิ่งผู้เดียวค่ะ30 ล้านไปถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
อีสัตว์
เอา <laughs> ผู้ใดก็ว่าอยากเบิ้งงิ้วหนน่ะ
กูนี่ละ
โอ้เจ้าอยากเบิ้งหน่วยแก่หรือเจ้าอยากเบิ้งหน่วยอ่อน หรือเจ้าอยากเบิ้งหน่วยแห่งขันหน่วยแห่งแรกอย่างได้หลายคือสิตายดีตัว
ฟังดีๆนะอีหาสุกโคตรมึง ที่กูว่างิ้วบ้านบักงิ้วบักน้อยแป้น้อยอ่อนบักงิ้วแนวนั้นมันเป็นนุนยัดหมอนให้แม่มึงนอนตายก็อีภาค ที่กูว่างิ้วหมายถึงงิ้ว เป็นงิ้วอีหลีผลแม่งิ้วเรียนงิ้วเรียนงิ้วผลแม่
โอ้เจ๊กเหรียญงิ้ว
เออ
เดี๋ยวจะเฝ้า เดี๋ยวเอาเงินจะเข้าก่อน กูทำงานยาก
อนุว่ายางยากมึงยางมาขดแม่มึงยังว่าลอยมา
จ้าขอบคุณเสียหนงศิลปินอีสานเด้
เพิ่นให้อีกรอบสองเมื่อลาคุณเอือง
อ ฝันเอาอีคุ้ย อยากเบิ้งเจ๊กเรียนยิ้วว่าสันทอ
อยากเบิ้งเก๊กเล่นงิ้ว
เอาเจ้าเป็นหยังคือพ่อจ้างหมอลำเจ้า
มึงจะบอกให้กูขี้เดียดไปนั่น
เอาเป็นหยัง
ไปหาเสียประสาทก็นั่น ห้องเย็นอลาดินสามแยก บ้านสนามทางไปว่าปีบุละ
คน ไอ้คนให้ประสาทวะเนี่ย
บอเพิ่นซื้อประสาทซื้อ
หมอ
ขอบคุณออนซอนอีสานผู้บ้าจากร้อยเอ็ดเกษตรวิสัยข่อยไปทางไหน
จ้า ขอบคุณครัวมะขามป้อม
อยู่ใส่เลย
ขอบคุณน้องออดออดออดิโอ
ขอบคุณเจี๊ยเต้ยผ่องใสกรุงเทพมหานครด้วยขอบคุณแดงต้อย
จ้า แดงต้อย
ภูไทย
แดงต้อยคนภูไทยแมนแล้ว
เกาหลีใต้
ไอเจ้าไปหยังคือพ่อจ้างหมอลำก็ว่า
จ้างแม่มันยังมาล่ำกูสร้างพระเอกมันมีผัว
เอาคือว่าจังสาร
เอาพระเอกหมอลำมันมีผัว
ตี
นางเอกก็มีเมีย
โอ้
คันว่าตลกก็มีแต่กระเทย
มันกลับตาลปัดกัน
บ่ว่าจะกลับตลปัดกลับแนวพระนางบางนา
ฮั่นละเขาเอิ้นว่าตาลปัดท่านละเจ้าอยากเบิ้งงิ้วว่าสันทอ
อยากเบิ้งงิว
หวายอยากเบิ้งงิ้วมันต้องมี เสียจีนเดี๋ยวคนจังสิฟังได้หั่นน่ะ
อ้าวกะอ้วนนี่แหละเสียจริงกูอยู่เมียงจริงเลยนี่
เอา
งิวของจริงเลยนี่
เอาแต่งแต่กี้เจ้าอยู่เมืองจีนว่าสันทอ
แมง
เจ้าอยู่แถวใดล่ะ
แถวเกาะไหหลำ
โอ้แถวเกาะหำไหล
อีหามึงจะแปลกลับเกาะไหหลำอีกสังลาง
บ่
หลังจากนั้นง่ายมาอยู่กวางตุ้ง
โอ้กวางเอาไม่หยังหรอกกวางตุ้งอ่ะ
ผักกาดวันเท่านี้ละ คักหลาย
แล้วจังไหนจังไหนมาอยู่ในเมืองไทยล่ะอาเจ
อ้าวมาเมืองไทยมันสิมายากยัง
เอาแสดงว่าขี่พุ่นน่ะเคียงบินมา
เชียงบิงว่ากับบักคีว่าย่างความสูง
โอ้ก็สั่นแต่ขี่เรือดำน้ำ
บ่ว่าย่างหันใจบ่ออก
เนี่ยมาเมืองไทยมาแบบใด
เอากูกะลอยมานี่แล้วตุ๊บปองตุ๊บปองมานี่ มาขึงอยู่นี่แม่น้ำลอยมาน้ำแม่น้ำซี่นี่
เอาแม่น้ำซี่ที่มันอยู่แถวแถวร้อยเอ็ดบ่แมนตี
ที่กูเว่านี่หมายถึงแม่น้ำแยงซี่เกียง ยุ่งเมืองจริงพวกแม่
เอาแยงซี่เกียงมันก็คือบ่มาแยงซี่เกียง
กูลอยน้ำแม่กูหังใจว่าทาง
บ่
มาขึงอยู่นี่ทาน้ำใกล้ๆโกสุมนี่
แม่ท่าใดล่ะ
ทาหนีก่อหาม
แม่หยังเนาะบัดนี้
เอากระน้ำก่อหี นี่มึงเห็นมาเรียกหน่อยย้ำยางอยู่นี่
โอ๊ย เอามันบ่เป็นเสียความบริสุทธิ์
เสียความบริสุทธิ์แม่มึงจังไหนน้ำก่อกูเลยนี่
ตี
มันแล้วหูไงก็เก่า
แต่ว่าสันวาซีโทอาเจมาแต่แกเมืองจีนมาอยู่เมืองไทยเจ้ามาประกอบอาชีพอีหยัง
แม่งาน เยกตัว
บ่
เยก เยกมึงมือแบบเครื่องนะสวดแสดงเงินเขานะ
บ่
เยกเศร้าเยกแรงขนาดกินเขากูยังเยกนะ ลูกออกมา2 ขวบกูหายมั่งนางมั่งกูแยกไข่เบิ้งจนมันแยกเป็นกูยังปล่อยว่าง
ที่
กูต้องขยันแยกถึงไรเงื่องนะ
ว้า
ขนาดนอนหลับๆตี 3ตี 4ลูกค้ามาปลุกไข่เย็กเคาะประตูปอกออกไอ้เจ๊เย็กไข่นั้นกูลุกขึ้นไปเย็กจั่วจั่วจั่วพวกนะ
เย็กอีหยังเดียวนี่
เย็กผ้า
โอ้เปล่งสร้างเย็กผ้า
เปล่งสังเย็บผ้า
แสดงว่าเจ้านี่เย็กผ้าเจง
เย็บผ้าเจง
ห่วยพอดีตัวสูตรข่อยขาดเย็กให้ข่อยแน่
เย็กไรเบิกว่าปฏิเสธ
เอาเย็กเลย
ไอ้ยา อีสังลาง กูไม่ได้เย็กหูหลากเลยเนี่ยกูเย็กผ้า แม่มึงหลากดำกูมันคกดำมือ
จากละคำว่าเย็กเย็กเย็กมาแต่เมืองจีนมาอยู่เมืองไทยเนี่ยสากผึ่งหมองใบ
สากผึ่งมองใบมักสังหลังเลยตุ๊บป่องตุ๊บป่องมา
เอาก็สั้นพวกขายศาสตร์ยางกับมิตรพี่น้องเจ้าตัวสนะ
อีปอบมึงมันคงละเผาเขาอยู่ทางกินไซบีเรียพวง
กินไส้บีเรียกับ
ไซบีเรียกามี
เอาแล้วโคตรเงาซักกะลาเจ้าอยู่ใส่เอา
มึงเห็นบ่เยาวราช
บ่แล้ว
กูก็บ่เคยเห็น กูเลยสิถามว่ามึงเคยไปบ่
บ่เคยไปจะเขียนละมันเป็นหยังละเยาวราช
เอ้าโคตรเงาสักกะลากูอยู่เยาวราชสิมาเนี่ยมาหาพี่น้องนี่ดิ
โอ้เพิ่นมาเฮ็ดสร้างเย็กผ้า
บ่เหลวรวยกว่านั้น
เฮ็ดจังใด
เปิกล่างท้องล่างบักไงอยู่เยาวราช
โอ้ล่างท้องแม่ประเทือง
บ่อันนั้นลูกจอกเพิ่นตัวนั้น
เอาล่างท้องหยัง
ล่างท้องโตกลางล่างบักไง
โอ้สีหาคู่หาเลี้ยงกัน
แมงเบิกสีหาคู่หาน่ะเง่าอากลากตั้งแต่พุ่งถนนลากกังเงื่องหอกถนนมาริวัน
ถนนมาริวันมันบ่แม่นอยู่ขอนแก่นนี่
นั่นล่ะป้ายมันไปสุดกันอยู่พง
บ่
สังลางล่างท้องตัวกลางล่างบักไงทักไปกับล่างท้องเก่าอีกัง อันนั้นลูกพี่ลูกน้องต่อไปล่างท้องโซฟากัง อันนั้นกับลูกพี่ลูกน้องเข่งเลียวกัง
ร้านท่องโต๊ะกังก็ของพี่น้องเจ้า
แมง
เก้าอี้กังก็ของพี่น้องเจ้า
เข่งเลียวกัง
โซฟากังก็ของพี่น้องเจ้า
แมงแล้ว
ตระกูลพวกผู้เจ้าตระกูลกังตัวสนะ
แมงตะกุงกังไข่แห้งกังแมงตะกุงกูเลย
กระหยอนละสีหน้าสีตาเจ้าเบิ่งไปเบิ่งมาซะมาคือลิงกัง
นะอีเหี้ยว่าไปว่ามาหากูใส่ลิงเฉยเอาเลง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 
อยากเบิ่งงิ้วแม่นบ่
อยากเบิ่งงิ้วว่าเดี๋ยวมาเบิ่งคนเว้า
มันต้องมีดนตรีประกอบพร้อม
เอามันก็ธรรมดาถ้าธรรมดาจะไม่ดนตรีงิ้วก็ต้องมีดนตรีตัว
หมอลำมันก็ต้องมีแคน
แมงแล้ว
ลิเกมันก็ต้องมีระนาด
เออ
มันก็ต้องมีดนตรีสากล
เออลงตีมา
จ้า แม่มึงตายติ
ว่าคือขอบอากงอาม่าว่า
เอาคิดฮอดเฮ็ดหยัง
อากงอาม่าว่า มักงิ้ว
บ่
ขากนาไปลำให้ลำหน้าหรือไปลกกายังเอาวิทยางิ้วไปเปิดเมืองนางที่บอกไงล่ะ
โอ้ได้ยินเสียงดนตรีงิ้วบ่ได้คิดฮอดบรรพบุรุษ
อากงอาบ้าบางพบุรุษอยู่เมืองจริงมึงอะ
โอ้คิดฮอดหลาย ห้าขวบท้องว่าได้คือกูรู้ว่ามันไห้เฮ็ดหยัง
เอามาเออตีแล้วเร็ว
เอาเจ้าว่าถามตีคณะงิ้วซื้อคณะ
คณะงิ้วมึงขัดซื้อคณะหยัง
คณะโจกผงสี่
โอ้คณะม่วงเหลียวจังสามแสง
300,000แท้แม่นบ่
เอา 300,000เทพจะซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง30 ล้านคง
โอ้ บ่มีปัญหา
เอาเฝ้าเองเฝ้าเอง
โอเคสิกะแล้ว
อ่ะซอยซอยพี่น้องฟังซอย
โอ้ย มึงสิมาสอยใส่งิ้วหาแม่มึงหยังเดี๋ยวนี้แม่
อ้าวงิ้วเมืองจริงก็คือหมอลำซิ่งเมืองไทย
เอาคือว่า
หมอลำซิ่งก็ต้องมีสอยงิ้วเมืองจริงเขาก็มีสอยคือกันอย่าเถียงกูอยู่เมืองจริงมากองอีสังลาง
สอยใส่ สอยงิ้วนี่นะ
ก็สอยงิ้วนี่แล้ว
สอยได้อยู่แมงบอ
เอาขันสอยมาแล้วกูจิกล้าสอยตีหา
เอาสอยเบิ่งกันนะ
ตีกอง
ใส่ตีกล่อง
สมหมก
ตีเสีย
นางละ ซอยซอยพี่น้องฟังซอย เพิ่งว่าเจ๊กสี่นาง ฝรั่งสี่ยืง ไทยสี่น้อง เอาหมองหมุงหลาก สี่ตากแหลก แตกสั่งทั่วทั่ว
นาเกียรติชิบหายเลยอีหยังแตกสั่งทั่วทั่ว
อีหาเมืองเขาเอากังตากแหลกมั่งห้อง มั่งเล็ดแตกออกจากกังเล็ดแตกออกจากกังแล้วก็ยึงสั่งทั่ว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 ยังสี่แม่
บ่
มึงนี่คิดว่าเป็นแตกหยังกูถามเนี่ย
โอ๊ยกระจักเราคิดว่า
มั่งนี่จักแตกกูถามเนี่ย
มันมีหลายแตกมานั่น
หัวแตก
บ่
เข้าแตก
โอเคสิ
หรือมึงสิแตกหยัง
เดี๋ยวจะว่าสั้นว่าสิเจ้าถือเลขจักบาทก่อน
เอา30 ล้านรางวัลที่หนึ่ง
ป้าดเป็นตาสะอ่อนแถให้เบิ้งน้ำเนี่ยไปหยัง
เอาเดี๋ยว
แม่นหยัง
ล้างมือเราไป
เอาเจียวหยังกับล้างมือเบิ้งลอตเตอรี่
พวกต้มตุ๋งแห่งหลายเกิดมาเอาลอตเตอรี่กูไปฉีกข้างน้ำพองคือหมวดจะรุ่นกับคู่ปีซ่า มันได้ใส่เงินไง
เออเบิ้งไอ้เนี่ย
เสกมือเราไป
เสกแล้ว
ชม
ส่งเป็นความต่างแน่ จักล่างก่อนนี่
30 ล้าน
30 ล้าน ป้าด รางวัลที่หนึ่ง 1 2 3 3 2 1งวดพศ2536อาเจ้
อีหยัง
อันนี้มันลอตเตอรี่เก้านี่ว่า
เก้าแม่มันจังไหนมันยังไม่มาอยู่นี่หอมฉุยฉุยอยู่นี่
ไม่กะหากว่าอยู่มันคงละพ่อสอ
คงมาพ่อสอจังไหน
นี่
อะไรนี่
มันพศ2536
ปีนี้พศเท่าไหร่
63
อีปอบมึง6336มันซื้อกลับกลางไร
โอ้ย
กูซื้อทั้งโต๊ะทั้งเตียง
เจ้าไปถือเขาตัวเขาต้มแล้ว
ไผสิต้มกูจะห่าง
อันนี้มันลอตเตอรี่เก้าแม่นไปขึ้นเงินใส่กับบ่ได้เลี้ยวตอรี่ตั้งแต่10 ปีที่แล้วคุณตัวนี้แม่
อันนี้สำหรับกูถือข้าวต้มตัวนี่แม่
ถือข้าวต้มตัวน่ะ
สองเท่าจังหวัดเลยต้มกู
แม่แล้ว
ไอ้ยา อ้วนถือต้มแล้วอ้วนสีเหลียวอ่ะ
เฮ็ดจังไหนล่ะบัดนี้
เอาก็เฮ็ดจังไหนกูก็ถือต้มเท่านั้นเอง
ใส่ละเงิน300,000ข่อย
300,000อยู่ใส่กับว่ามี
เอาบ่มีจังไหนวังหนึ่งเจ้าคือว่าเจ้าถือลอตเตอรี่ตั้งว่า30 ล้าน300,000คามันจำ
เอาเขาต้มเขาต้ม
เอามึงสิให้กูดีๆหรือบ่ให้เอา
เอาสิให้จังไรนะเมื่อกูถือต้มกูบ่มีเงิน
มึงต้องจ่ายมาที่ละ
กูว่าจ่ายสิไม่งัดเกินครึ่งบ่
มึงต้องจ่ายมาที่ละ
กูว่าจ่าย
มึงสิจ่ายหรือบ่จ่าย
บ่จ่าย
เงินหอยน้ำยาจังสิมึง
เอ้ย
บ่จ่ายกูบ่
ก็บอกว่ามีฉันจะมา
มึงต้องจ่ายกูเดียวนี้มึง กูละว่าแม่นผู้ใดบ่ได้แท้เป็นอีเด กูสงสัยแล้วสงสัยแล้วตั้งแต่มันเอาวิทยุไปโลกาฟังยิวพุ่น มึงไปร่ำไปรวยมาแตาใส อีหาทางทองมึงมาสั่งต้มคนคักแท้
มึงจะตีแห้งหลาย
ผัวกูละรอมึงกะเสียกะโหลกร้อยกินผัวกูใส่เมือง
บ่เจตนาแย่งแฟนผู้ใด
โย่มา บ่ต้องจ้างหยอกจ้างยิ้วหรอก ไปจ้างรถแท้ศิลปินอีสานพูนน่ะตั้งว่าสองสาขาสองครั้งพูนน่ะ
เขาตั้งอยู่หมองไหน